ชาญชัยโปรดักชั่นของเฮาและกับมีหลายอย่างที่สิเล่นให้แฟนๆได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ อ่ะสายตาพิฆาตลงศูนย์ค่ะอาจารย์ ตอนนี้แฟนๆนักร้องหลายท่านนะคะเอามา cover กันหลายหลายนะคะ อันนี้เคยประสานตาอายขึ้นเดือนหงายฝ่ากระจาง ตาหักของนางและอายประสานเข้าใส่กลาง ตั้งแต่นั้นมันปวนปันในอุรา ถึงแม้นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าคืนนี้หามองกันเป็นสะบัน บอกหู สู จากรักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สู่มือ คือตาอาย สองบ่ว่า โอ้ย นา ตามองตาพระโอระวาย ตามองกันทำให้ช้า มา จ้องมองกันน้องไม่ขาดรักเธอ ไม่รู้แล้ว ว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันคนมอง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเองคำตรงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังดวงจังงังมันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ลำพังทุกเวลาและปริศนารู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักภายในหัวใจฝันเตือน ตามองตาพาโอระวานชื่อ ใครจะฝืนถูกรักถึงปีเตือน ยิ่งนั้นวันรักก็จะมาเตือนนับวันนับเดือนรักไม่ลงออกมารอกอดมาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันนั้นมันอนาถายมันร้อนร้อนแทบจะทนไม่ไหวที่สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาหากันแน่ หมายมาขาหรือมาหากันแน่พอมองเห็นแค่ไหนเลยน้ำตา จับจากฟ้ายังมีเมฆมาบังประสาอย่างตาคอนสีบ่มีแนวเฟือน เหมือนมากาเอาใจออกข้างไว้ให้ตาน้องข้างขอมาจองมังแย่ เห็น จะแก้ว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตาทอง ให้มองจ้องกันทุกมือ แทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมิน เขามองผ่านตั้งแต่เราไม่เกินเขาไม่เคยเชื่อสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่พิฆาตมองแล้วว่าอาจเป็นเพชรฆาตมาไป น้ำตาร่วงจากดวงตาจนไหล ทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา จะเอาเข็มทิ่มตาไม่เหตุ จะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นนาง เพราะเสน่ห์จะไปคิดผู้สาว จะตาแค่นี้ ได้ดาตาพิฆาตสองหน่วย ได้ดาตาพิฆาตสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยก็เห็นมือทำแรง เอาหกกระแชงตาพิฆาตทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังที่สมใจน้อง เอายาวเลยอาจารย์ก็ต้องมาเห็นเป็นจังหวะจังหวะเลยนะคะ แล้วแม่นหมู่เจ้าหลงสาวเพื่อแม่นแนวดา
จังหวะเก้าแหม
ไปไปมามาเลยบ่ฮู้เลย
แตงแตงแจงนี่แหม แตงแจง
ขอสักทกยกนิทานขึ้นมากล่าวเป็นเรื่องราวคนแก่ไกลเพียงสอนพิมพ์ใจขอสาทกยกเป็นกลอน สักตอนพ่อที่แกงสา เป็นเรื่องวิปจกและโศกเศร้า พ่อแม่ก้าวไกลไปแย่ว่าฟ้า หลงรักสาวน้อยรูปงาม ลูกในคำพ่อจานจะถึงฟ้า คนโตเป็นหญิงแม่ค้าขวบคนน้อยขวบเป็นชายหน้าสดใส อายุ3 ปีย่างเข้าไป พ่อตาไม้ยืมลูกแค่ผูกพาย ในคืนนั้นผู้สาวล่ำให้เบิ่งใจทั้งตาลูกน้อยโตคอยจัง เขาก็ว่าก็รักกันทันทีบัดนี้หาเพื่อนแล้วแค่เพื่อเอาว่า จะสอบเจ้าที่พาไปที่บางไกลให้ในใจพระเจ้าหวังสิตาย เป็นที่ไกลตาของชาวบ้าน ไปจัดการเอาจอบมาคนดู เพราะตัณหาความรักมาคุ้มมาปู รักร้อนรุ่มเกิดมาและตามัว คุณหลงเลี้ยจงพอความได้ กะว่าพอประมาณท่วมหัว ง ลงสาวบาปกรรมเลยไม่กลัว ฝังตัวลูกน้อยไว้ในดิน จึงบอกลูกน้อยคนอยู่ไกล ให้ลงไปอย่างในคิดที่ตะเพียน ว่าเอาจอบลุกมาแล้วขูดดิน ที่ดินเย็นน้องน้ำตาน้อง ฟังเสียงห้องขอนักผู้เป็นพ่ออย่าพึ่งขึ้นเจ้าอ้อขอทำว่าจา ลูกกำพร้าแม่กะหินไตป่าเจ้าอย่าสาดินล้อไงใส่ตาบักใจน้อย ไม่คอยฟังเสียงที่ลูกมา ยิงกะน้ำขุดดินเพื่อจะฟัง อยู่ที่ตัวน้องที่ว่าวาง โอ้โห แล้วแม่นหมู่เจ้าเห็ดแนวไหนเขาว่าแม่นเล่น
ดนตรีก็ไปเลยตัว
คอยเบิดแนวสิล่ำใส่หมู่เจ้าละละบาดนี่
เอาเลยตัว
ว่ากันดอกเนาะเพราะว่า เอาลงซะลูกหลาน ขอบคุณค่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าสิบหูบ่ทอเคยสิบ
ดนตรีจะไปเล่นน้ำก้นด้วยเลย
ทดสอบทดสอบทดสอบ
ลูกเขยบ่ทอพอเฒ่าเด็กเล็กเด็กน้อย มันก็ธรรมดาค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะล่ำมาตีใส่พิมพ์ใจก็อาจสิบ่ถือแต่ว่าคัน นักร้องใหม่ๆอยู่ซุมื้อนี่บอกโอ้สุดยอดนะคะมึงสิแอวเด้งแอวเข็ดผัวเผลอผัวบ่เผลออันนั้นเป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงนะคะสำหรับพิมพ์ใจนี่เขาก็สิพ้อกันนี่ค่ะเพราะฉะนั้นบ่เป็นอย่างนะคะต้องอภัยซึ่งกันและกันถ้าหากว่าทีมงานของพิมพ์ใจมาแล้วล่ำบ่เป็นตาฟังฟ้อนบ่เป็นตาเบิงอันนั้นจังว่ากันอันนี้เป็นของธรรมดาเนาะแล้วก็พิมพ์ใจก็คงสิเอาไว้แค่นี้กราบนมัสการนะคะสำหรับท่าน พระอาจารย์ทุกรูปทุกองค์และกับแฟนๆของพิมพ์ใจนะคะขอให้ซอยกันทำบุญทำกุศลต่อไป บุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่แม่นผู้ขาไปสอนพระหรอว่าโอ้ขอโทษ <laughs> เนาะอาจารย์นะคะเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินใจกันหลายๆขอโทษค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ว่าจากไหนคะ
นะครับ ขอบคุณ ราชินีหมอลำในตำนานรุ่นใหญ่นะครับพิมพ์ใจเพชรพลานชัยเป็นบุคคลที่อยู่ในใจผมมาตลอดนะครับเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงขอบคุณที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับเป็นมืออาชีพที่พิมพ์ใจเพชรพลานชัยกับ คณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏ มูลเมืองศรีนี่ไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาก่อนด้วยความเป็นมืออาชีพสามารถไปด้วยกันได้จนพิมพ์ใจเหงื่อแตกเต็มหมดเลย ครับโอกาสนี้ครับเชิญชวนทุกท่านได้ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพิมพ์ใจเพชรพลานชัยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพิมพ์ใจเพชรพลานชัยไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันอีกท่านหนึ่ง นะครับที่อยู่ในวงของคีตะอีสาน นะครับศิลปะพื้นการแสดงศิลปะพื้นบ้านนะครับชาญชัย